ชวนทำเมนูปลาทูเค็มทรงเครื่องแบบง่ายๆไปกับพี่โต้งพาหิวค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูเติมข้าวอีกหนึ่งเมนูเลยทีเดียว ลำดับแรกนะคะ เราก็จะล้างปลาทูเค็มแล้วก็พักไว้ก่อน หลังจากนั้นก็จะมาทอดพริกค่ะ พริกแห้งของเราให้หอมๆแบบนี้ แล้วก็พักไว้ จากนั้นก็จะมาเจียวหอมแดงค่ะ ให้หอมๆแบบนี้ให้เขาสุกนะคะ ถ้าชอบแบบเหลืองๆก็เจียวให้เหลืองก็ได้ค่ะ แต่วันนี้พี่โต้งเจียวแค่ให้เขาหอมแล้วก็สุกค่ะ เวลาเคี้ยวเขาก็จะหวานๆดีค่ะ แล้วแต่ชอบเลย หลังจากนั้นเราก็มาทอดปลาทูเค็มกันในน้ำมันเมื่อกี้นี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นของหอมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พริกค่ะ พอทอดปลาทูเนี่ยก็ดับคาวไปได้เลยทีเดียว หลังจากที่เราทอดปลาทูได้สุกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาพักใส่ถ้วยไว้แบบนี้ค่ะ เขาก็จะเหลืองๆหอมๆเลยนะคะ ปลาทูเค็มก็จะมีรสเค็มนำอยู่แล้วค่ะ หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้ว เราก็จะเอาน้ำมันที่เหลือจากปลาทอดเนี่ยแหละ แต่ใช้เพียงแค่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่หอมค่ะ เป็นหอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ผัดเข้าไปให้สุกๆแบบนี้เลย แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อย แล้วก็เติมน้ำมะขามเปียกพริกนะคะ เป็นพริกขี้หนูค่ะ หอมดีนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลน้ำปลามะนาว หรือจะใช้น้ำมะขามเปียกก็ได้ พอคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันพอสุกก็เอามาโรยหน้าในปลาทูเค็มที่เราทอดไว้เมื่อกี้ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลย อร่อยมากค่ะ